ผลของการปฏิบัตินั้นแบ่งออกมา ผมขอเรียกว่าปัญญาดีกว่า ไม่อยากให้ท่านไปยึดคำว่าอภิญญา ซึ่งจริงๆแล้วภาษาพระก็คือปัญญาด้วยทิพจักขุฌานโสติญาณเจโตปริญาณบุพเพนิวาสตุญาณจุตูปาจญาณและตัดอวัสสรญาณทิ้งลงไปนั่นคือขั้นตอนสุดท้าย ทีนี้ให้ท่านเรียนรู้ไว้แค่นี้ก่อนเรียนรู้เสร็จแล้วกลับมา พอท่านรู้ว่าอ๋อ คราวนี้ฉันรู้แล้วฉันปฏิบัติฉันอยากเจริญจิตที่มันไปทางธรรมมากที่สุด ฉันก็ต้องมีจิตที่เป็นบริสุทธิ์อย่างไรตั้งแต่เริ่มนั่งเลย บริสุทธิ์คืออยากรู้ความจริงที่เป็นไปตามธรรมชาติของสังขารเราอยากรู้ความจริงของจิตว่าจิตมนุษย์มันต้องเป็นกิเลส อยากรู้ความจริงว่าเมื่อเป็นกิเลสจะดับกิเลสอย่างไร การปฏิบัติธรรมนั้นสามารถปฏิบัติได้หมด ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คำว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมายถึงจิตที่เป็นพระ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ท่านมาปฏิบัติไม่ใช่ท่านทิ้งครอบครัว ไม่ใช่ท่านทิ้งหน้าที่การงานไม่ใช่ท่านโอ้ฉันไม่เอาแล้วทุกข์เหลือเกินฉันขอบวชเป็นพระเป็นชีดีกว่า อันนั้นไม่ถูกทางถามว่าไม่ถูกทางอย่างไรพิจารณาดูเถิด ท่านยังมีภาระอะไรอยู่ ภาระที่ท่านน่ะ มีอยู่ ครอบครัว พ่อแม่พี่น้องลูกเมีย ถึงท่านจะเบื่อหน่ายยังไงหากท่านเนี่ยยังมีภาระ ท่านก็ต้อง สู้ภาระนั้นด้วยสติ โดยการนำปัญญาที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ นำไปใช้ในทางโลกธรรมซะ มรรคมีองค์แปดหมายถึงอะไร แปดข้อ อยู่ในธรรมจักรกัปปวัตตสูตรอยู่แล้ว ทุกคนเข้าใจว่า มรรคแปดมีไว้ สำหรับพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติเปล่าเลย ท่านมองไปในแปดข้อนั้นสิ มองไปพิจารณาอย่างที่ฉันพิจารณาสิ พระพุทธองค์ตรัสมาตั้งแต่ สองพันหกร้อย กว่าปี ให้มรรคแปดไว้ แปดข้อ ทำอะไร ดำรงอยู่อย่างไร ใช้มรรคแปดดำรงอยู่มันมีทั้งหน้าที่ชอบอาชีพชอบสติชอบสมาธิชอบ ความเห็นชอบสัมมาทิฏฐิ พูดง่ายๆคือมีความคิดคำพูดการกระทำเนี่ยภาษาบ้านๆสามข้อก็ได้ สี่คืออะไร